ดีจ้ะทุกคน วันนี้เจสซี่จะมาสอนวิธีทำไก่ต้มน้ำปลา วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ น่องไก่ติดสะโพก 2 ชิ้น ตามมาด้วย ตะไคร้ น้ำตาลปี๊บ กระเทียม พริกไทยดำ รากผักชี แล้วก็ใบผักชีจ้า เครื่องปรุงรสก็มี ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วดำจ้า วัตถุดิบพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลย นำหม้อเปล่าๆของเรามาก่อน วางไว้ แล้วก็จัดเตรียมวัตถุดิบลงไปเลยจ้ะ เริ่มจากตะไคร้ ตะไคร้อย่าลืมทุบก่อนนะคะ รสชาติจะได้ออก เรียงลงไปก่อนเลย ตามมาด้วยรากผักชีแล้วก็ใบผักชีจ้า ตามมาด้วยกระเทียม แล้วก็พริกไทยดำ หลังจากนั้นนำน่องไก่ติดสะโพกของเราลงมาจัดเตรียมได้เลย วิธีนี้จะทำให้น่องไก่ของเราหนังจะสวยเด้งนะจ๊ะ ตามมาด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าให้สูงกว่าน่องไก่ของเรานะคะ ให้จมลงไปเลยประมาณนี้ ตามมาด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว 2 ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา 8 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 4 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ เทเสร็จแล้วลงมือต้มได้เลย ไม่ต้องไปคนมันก่อนนะจ๊ะ ปล่อยให้มันเดือดเองเลย ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็นำหม้อของเราขึ้นไฟได้เลย จำไว้นะคะ อย่าคนมัน ปล่อยให้มันเดือดเอง หลังจากต้มไปสักพักหนึ่งจะเห็นฟองลอยขึ้นมา ช้อนฟองออกนะจ๊ะ น้ำซุปของเราจะได้ใส ช้อนออกมาเลย หลังจากนั้นต้มไปเลยจ้ะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ระหว่างนี้ไม่เสียเวลาเรามาเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีดังต่อไปนี้ พริกแดงหรือพริกเขียว น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะจ๊ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาของเรา โอเค ลงมือกันเลย เริ่มจากพริกก่อนเลย ตำพริกลงไปก่อน ตำให้แหลกเลยนะคะ พอพริกแหลกดีแล้วค่อยใส่รากผักชีกับกระเทียมลงไปเลย แล้วก็ตำเข้าไปเลยจ้า ตำให้ละเอียดเลยนะจ๊ะ พอละเอียดดีแล้วใส่น้ำตาลทรายของเราลงไป ตามมาด้วยมะนาว มะนาวนี่อัตราส่วนแล้วแต่ใจนะคะ ใครชอบเปรี้ยวหรือใครจะหนักหวานหนักเค็ม ตามปากของเราได้เลย แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ใช้ช้อนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า อ้ออย่าลืมชิมก่อนล่ะว่ารสชาติโอเคหรือยัง ถ้ารสชาติโอเคตามชอบแล้วก็ใส่ถ้วยเล็กได้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่กินกับไก่ต้มน้ำปลาก็อร่อย กินกับซีฟู้ดก็อร่อย โอเค กลับมาที่ซุปของเราต่อเลย เห็นไหมพักไปแล้วประมาณ 30 นาทีมันก็ยังมีฟอง ก็ช้อนขึ้นมาอีกนั่นแหละ ช้อนให้หมดเลยนะจ๊ะ ฟองเนี่ย แล้วก็คอยวักน้ำซุปให้โดนเนื้อไก่ของเรานะคะ สีมันจะได้สม่ำเสมอกัน หลังจากนี้ก็ต้มต่อเลยจ้า ต้มให้ครบ1ชั่วโมงเลย โอเค 1ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ดูสีไก่สวยมาก และหนังไก่ก็ไม่แตกด้วย นี่แหละเทคนิคทำให้หนังไก่ของเราเด้งดึงสวย สวยขนาดไหนมาดูกัน โอ้โห น่องอันเรียวขาว ไม่ขาวสิ สีน้ำตาล เห็นไหม น่าทานซะไม่มีเลย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ขอบอก 2น่องเนี่ย เจสซี่จองนะจ๊ะ มาลองทำกันดู เอาละจ้ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย